เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในเกม Attack On Titan Wing of Freedom ใน part ที่ ห้า แล้วนะครับ โอเค หายกันไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ โอเค มาลุยกันต่อเลยดีกว่า เอาละภารกิจเราอยู่ที่ตูดไททันตัวนี้นะครับ ใน part ที่แล้วก็คือไททันตัวนี้ได้อ่ามาช่วยเรานะครับ ซึ่งมันเข้าภารกิจไงวะ อันนี้ปะเอาว่ะ Attacking Titan นะครับ โจมตีไททันด้วยกันเองนะครับ อันนี้มันวิปริตหรือไงเนี่ย หรือว่ามันเป็นแค่ไททันอะไรไร้สาระนะครับ เอาว่ะ ดูเหมือนว่ามันจะแข็งแกร่งเหมือนกว่าไททันตัวอื่นเลย เอาว่ะครับ เอาว่ะมีให้เลือกว่ะ ต้องอันบนอยู่แล้วเนอะต้องพร้อมแหละ เอาล่ะ ดูสิว่าไททันตัวนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับ หอนทำไม ไม่เคยหอนหรือไงฮะ โอ้โหแล้วโดนหอนหอนมากูหอนกลับนะไอเวนเจ้ากันนะ หอนมาหอนกลับนะยังไง
あの巨人、
เฮ้ยไททันตัวนี้
なぜ襲ってこない。
มันไม่โจมตีพวกเราเลย เอาว่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมควรทำอุ้ยโอ้โห โอ้โห พี่โหดเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ทำเดิมมะเนี่ย
あの巨人は
โอ้โหเฟรมตก
他の巨人を倒してくれる。
เกิดไททันแล้วก็ มันฆ่าด้วยกันเองอย่างนี้ เราแค่
あの巨人についていけば。
เราแค่ตามมันก็พอ โอ้เอาว่ามิกาสะหัวแหลม มิกาสะโอ้โห โอ้โห มิกาสะหัวแหลม ไททันนี้
巨人の弱点を
มันโจมตี
理解して攻撃している。
ดีละ ทีนี้เราก็ย้ายมันไปจุดต่อไปนะครับ โอเคเอาว่ะ ตามมันไปเลยแล้วกันถ้างั้น ตามมันไปเลย ตามมันไปเลย
あれは味方の。
เฮ้ย นั่นมัน อะไรวะข้างนอกเรา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไททัน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเกะกะตีน เกะกะตีน อะไรอะไรอะไร หือหือมองเห็นเหรอ มองเห็นเหรอครับ โอ้ย บินบินบิน <laughs> บินเลยเหรอเอาว่ะ
人間には
อืมมีดฟันไม่เข้า เราไม่มีมีดแล้ว
襲ってきている。
อะไรวะเนี่ย ไททัน
あの
เดี๋ยวเราไม่ได้อ่านเลย ดูเหมือนว่า
格闘術の概念
รู้สึกว่ามันกำลังจะต่อสู้อะไรสักอย่างนะครับ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล็กเป้า เราไปข้างหน้านั้นก่อนดีกว่า โอเค ตามธงก่อนครับ โอเค ไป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 เยี่ยม อู้ใกล้ถึงด่านแล้ว เออเผื่อได้แก๊สเผื่อได้อะไร โอเค mission success มีคอนนี่กับอาอามินนะครับ เอาว่ะ จอยกับมิกาสะเรียบร้อย มิกาสะไปอะไรหรือเปล่าเนี่ย
あの巨人は。
แล้วก็ ไททันตัวนั้นมันอะไรกันอะเฮ้ย วิปริตงั้นเหรอ รีบหนีแล้ว กลับไปก่อน ไปรวมทุกคน
ミカサ、僕のガスと刃を分けておくよ。
มิกาสะ เราจะไปกับเธอนะ เฮ้ย เอาว่ะ อามินเมื่อกี้บอกว่าให้ดาบเรามานะครับ โอเค เรามีดาบกับแก๊สแล้วอย่างละอันนะฮะ เอาว่ะ ทีนี้ได้เวลาเปิดฉากก่อนต่อสู้ มาเลยครับ มาเลย มิกาสะจะโหดแค่ไหน มาดูกันครับ อือหือ เมื่อมีแก๊สแล้วสุดยอด ดีละ ฟังไอเดียผมหน่อยได้ไหม
あの巨人を本部まで誘導できないかも。
โอเคได้ครับ ผมจะ อะไรวะ เอาไอ้ท่านตัวนั้น
あいつに他の巨人を倒してもらうんだ。
เพื่อที่จะ อาไปล่อ ล่อเหรอ เดี๋ยวนะ
邪魔しない。
อามินความคิดนายนี่มันสุดยอดไปเลย เอาอะครับ ล่อไททันตัวนั้นนะครับ ไปที่ตึกที่เราจะไปแก๊ส จริงเหรอ เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอ้ายิบหายแล้ว เออ โอ้โห ช่วยเพื่อนช่วยพอดี เอาว่ะ
相手の周囲の巨人を僕たちが倒していけば、
เอาว่ะยังไงก็เอาครับจังหวะนี้ เอาละประมาณดูแย่ไปหน่อยนะ
巨人を求めて本部へ向かう。
แต่ถ้าเกิดมันเคลียร์ไททันรอบๆได้แล้วก็นะ นั่นสินะ
今はまともに補給できないんだからな。
โอเค ทีนี้เราก็ไปเอาแก๊สได้เลยสินะถ้างั้นน่ะเอาว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยข้างหน้ามีเฮ้ยคนนี้มัน ไอ้ที่มันช่วยเรานี่นาไอ้คนเนี้ย ผมจำได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนเดี๋ยวยาไม่มีเติมแก๊สแป๊บนึงแล้วกันนะโอเคครับ
応援団やばいってことだよな。ごめんなさい。
เฮ้ยอามินมาฮิวให้เราเหรอเนี่ยภารกิจหลักเราครับโอเคไปภารกิจก่อนแล้วกันว่ะ
なんだ、
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมีคนตาย
どもがみんな
เวรกรรมไททันนั่น
本部へ向かってるぞ。
มันได้ยินเราหรือเปล่าเนี่ย
人が集中しすぎたな。
เอาละครับมีคน
本部が壊されたら
มากมาย ที่ทำพลาดนะครับ
僕たちはもう終わりだ。
ต้องรีบหน่อยแล้วเอาว่ะเดี๋ยวก่อนนะไททันแม่งโคตรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด กูกดผิดมานี่เออดี
僕は本部の周りの様子を見てくる。
ดีครับอืมมันเบาไปรอบสองเมกะ
一人は急いであの巨人を誘導してくれ。
มันเบามันเบาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไททัน เฮ้ยโอ้โหเยอะไปปะวะเยอะไปเออโดน เรียบร้อย โอเคมีข้างบนข้างหน้านี่ตัวหนึ่ง โอ้นี่ตัวใหญ่เลยนี่ว่าเนี่ยโอเคฟันด้วยเฮ้ยเออโดนสองที่เออเรียบร้อยจานเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตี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 เลยวะ โอเค เราเคลียร์แล้วปะวะ น่าจะเคลียร์แล้วมั้งเฮ้ยเดี๋ยวนะมันขาดเสาอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้เตี้ยมานี่หน่อยสิเออ เดี๋ยวนะข้างหน้าเรามันคือภารกิจนี่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะเอ้ยนี่มันวิปริตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาแล้ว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 พี่มาแล้ว มาแล้วจ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ติดอะไรวะเนี่ย โอ้โหเวรกรรมเออดีครับล็อกคอล็อกคอเออเรียบร้อยตายไป เอาว่ะข้างบนนี้เหลืออีกตัวหนึ่งเอาเลยฮึบ ฟับเออสองที่เออดีครับ แก๊สใกล้หมดเดี๋ยวนะ มันต้องมีภารกิจดีตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีคนตายโอ้โหตายเพียบเลยแล้วเนี่ย ชิบหายละโอ้ผมลืมดูเพื่อนเลยแม่งเอ้ยเออ โดน เรียบร้อยมีคนมองเราอยู่มีคนมองเรามีคนมองเราเนี่ยวะตัวเตี้ยเหรอนี่นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอเคฟันเออเรียบร้อย ดาบหมดแก๊สหมดเอาดาบก่อนแล้วกัน โอเคครับ ข้างหน้าตรงกลาง เรามีสองจุดที่ต้องไปช่วย เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวผมรู้แล้ว ผมว่า นี่ไงผมว่าแล้วต้องเอาไอ้ท่านตัวนั้นมาด้วยโอ้โหผมก็ลืมไปเลยเห็นไหม นี่ไง ต้องล่อมันด้วยครับโอเค เอาตัวมาเอาตัวมาพี่เอาตัวมาครับเออดี โอ้ยโอ้โหบินเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โหพี่โหดเกิน โอ้โหตีบินเลย โอ้โหเดี๋ยวนะ โอเคเราจะต้องเคลียร์ท่ารอบๆนะครับโอ้โหทีนี้ไม่มีแก๊สเราไปช้าทีนี้กำแล้วไง เอาแล้วมีคนตายเพิ่มมาท่านผู้ชม ชิบหายละเอาไงดี เราต้องเคลียร์ไททันก่อนดีกว่า เคลียร์ไททันก่อนเคลียร์ไททันก่อนโอเคฟันมาแล้วจังหวะนี้เออ เรียบร้อย เอาว่ะ ผมว่าไม่ได้แล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้เราต้อง เคลียร์ออกผมว่าต้องเคลียร์รอบๆว่ะ ไททันน่ะ ถ้าเกิดเราไม่เคลียร์รอบๆผมว่ามันไม่เดินมาแน่เลยท่านตัวนั้นน่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขอเวลาเคลียร์ท่านแป๊บนึงนะครับ ตายมึงเอาไม่ตายได้ไงวะเนี่ย เวยเนย ต้องมีคนเชื่อสไลด์สดี้อืมสไลด์สดี้คืออะไรวะผมมาช่วยแล้วครับจังหวะนี้เอ เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ ผมมาเคลียร์ไอ้ตรงที่ไอ้คนที่เราต้องช่วยนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของ supply นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
まだ無事だ。
ดีมากเลยที่ช่วยทันนะครับ มิกาซะ
他の巨人が近づいてきている。
แต่ท่านตอนนั้นกำลังเข้าไปเอาว่ะกำลังเข้าไปเหรอครับขออาวุธหน่อยดี เอาแล้วได้มาแล้วครับเปลี่ยนดาบเปลี่ยนแก๊สเออได้คุณฮาเนสเข้าทีมด้วยเอาว่า หรือข้างล่างนั่นนิดเดียวผมว่าไม่น่าทันแล้วว่ะจังหวะนี้ <laughs> แต่ไอ้นั่นไปแล้วนี่ขอบใจมากมิกาซะ เอเลนและอามินนะเอเลน เฮ้ย เอเลนเออ โหเรื่องมันยาวสินะงั้นเดี๋ยวค่อยเล่าก็ได้ โอเคเราต้องจัดการท่านก่อน เอาวะครับ โอ้โห final boss แล้วว่ะ โอ้โหหน้ายิ้มไม่ได้ไกลเลยนะไอ้อ้วน ได้เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันผมบอกเลย ผมมาของจริง เดี๋ยวเจอกันไม่ต้องยิ้ม แน่ยิ้มใหญ่ หันหน้ามายิ้มให้กล้องเงี้ยก็มาดิครับเฮ้ยข้างหน้านั้นมัน เฮ้ยเดี๋ยวมีใครมาคริสตาเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงไอ้บอสเหรอนี่ไงบอสเออโดนเออซ้ำครับเออเยี่ยมยอดกระเทียมเจียวตายแล้ว <laughs> ตายง่ายจังวะไอ้บอส บอสมึงตายง่ายไปบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าตรงนั้นต้องต้องโดนแน่เลยว่ะมันต้องโดนละต้องโดนละเอาจริงตรงนั้นต้องโดนละกำลังไปครับสองร้อยเมตรโอเค โอ้ยอ้าวตายเลยโถ่เอ้ยเรามาช่วยไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้โหไอ้ท่านทำไมนายไม่ตีมันหน่อยวะ ไอ้ตัวใหญ่เนี่ย โอ้โหแล้วดูบอสเต็มรอบๆด้านเลยครับเดี๋ยวนะ เล็งแล้วไงเล็งแล้วไงเล็งแล้วไง ฟันเออดีกับเพื่อนดีกับเพื่อนเอาว่ะตัวใหญ่อีกรอบนึงตัวใหญ่อีกรอบนึงไอ้อ้วนไอ้อ้วนไข่ให้ปีนหือไข่ให้ปีนเออไข่ให้ปีนกูถามว่าใครปีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ให้ปีนเอ้ยเดี๋ยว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 ไข่ให้ปีนเออโดนเออเรียบร้อยเออโอ้ไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้มั้งเนี่ยถ้างั้นน่ะ ไม่ต้องใช้ ulti หรอกดวกส่งแล้วเฮ้ยมึงขึ้นไปได้ไงน่ะพี่มึงขึ้นไปได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อนลบก่อนตัดแขนเออดีโดนครับโดนโดนล็อกเป้าหมายฟันเออหนึ่งที่สองที่สามที่ไม่โดนโอ้โหไม่ตายหรอไม่ตายได้ไอเออ เรียบร้อยครับ Success Mission เอาไททันมาล่อโจมตีใกล้ๆระยะนี้ได้แล้วครับโอเคภารกิจเคลียร์แล้ว เอาว่ะ ตัด เฮ้ย ไททันเอาหน้าในกำแพง อุ้ยฉากนี้ในการ์ตูนชัด มันมาแล้ว เฮดหมัด แน่นอน โอ้โหนี่ไงแจทำหน้าอึ้ง โอ้เออหน้ายูเป็นมูลี่เออ เรียบร้อย เออ ใครจะมายุ่งกับเพื่อนกูเอาไม่ใช่เหรอ นั่นมันอะไรวะน่ะ เออเข้ามาพอดีเป๊ะครับ มิกาสะ นี่เธอปลอดภัยเหรอเนี่ยทุกคน แต่ท่านตัวนั้นมันวิปริตมันฆ่าท่านด้วยกันเองอะ แล้วมันก็ไม่สนใจพวกเราด้วย
うまいこと利用できれば
เรามีความหวังแล้ว
ここから脱出できる。
ที่จะหนีจากไททันได้ เอาว่ะ โอ้โห หน้าอย่างเข้มครับ เอ้า ตัดจบแล้ว <laughs> โอ้โห แล้วดูเล่นได้เกรด B โอ้โห สรุป part นี้อย่างสั้นเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้ายางยางยางผมขอดูเลเวลก่อน นี่นี่นี่ยังไม่รีบตัด part หรอกครับ ทุกคนต้องอยู่กับผมก่อนนะ อย่าเพิ่งนะครับอ๋อว่ะเฮ้ย มีปลดล็อกแจนด้วย ตอนนี้สามารถเล่นคอนนี้ได้อีกต่างหาก เอ้ย เอาว่ะ ทำไมรู้สึกเหมือนกับยิ่งเล่นปุ๊บยิ่งปลดล็อกอะไรเรื่อยๆเรื่อยๆเลยวะเนี่ย <laughs> โอ้ว่าวอลโลสนะครับ เป็นศูนย์กลางของกำแพงในสามกำแพงนี้เลย โอเคเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกันเนาะ เอาว่ะ เป็นภารกิจใหม่นะครับ โชคดีนะอือก็ยังดีนะครับ เอาว่ะเอาว่ะ ผมว่าก่อนที่เราจะตัด part นะครับ ผมกะจะอัพอาวุธซะหน่อยนะครับ ก็คือผมยังไม่เคยอัพเกรดอาวุธตั้งแต่เล่นมาเลยนะ ผมว่าผมจะอัพเจ้าแก๊สเนี่ยแหละ อันนี้มันมันสั้นจังเลยวะ แก๊สเพอร์ชัวน้อยจังเลยแต่ capacity เพิ่มหกสิบเลยนะ เฮ้ย เอาไหนดีกว่ากันวะเนี่ย อ่า ผมว่าอันแรกอะดีสุดแล้ว <laughs> เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า เออ นี่แหละ เพิ่ม เยี่ยมครับ ซื้อเลย โอเค ต่อไปเป็นเบรสนะครับ ก็คือดาบ โอ้ยมันดาบแล้วดาบธงขาว ผมว่าดาบมันเดิมก็ดีแล้วแหละ โอเค ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ มา งั้นเดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับ เราตัด part นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้ามาดูว่า อ่า มันจะเกิดอะไรขึ้นใน part part ต่อไปนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายจ้ะ